ต่อจากนี้ไป ขอ นั่งใน อิริยาบถ ที่ เราถนัด อิริยาบถที่ ดีที่สุดของเรา แต่ละคนก็ต้องมี โรคประจำตัวไม่มากก็น้อย แต่ในเมื่อมี ข้อจำกัด บาง บ้างก็พยายาม นั่งในลักษณะที่เอื้อที่สุด ต่องาน งานนี้ก็มีชื่อเฉพาะว่าจิตภาวนา การพัฒนาจิต หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนี้ ที่เราควรจะ ฝึกควรจะหัด ถ้าไม่ภาวนาก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสได้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเข้าใจตัวเองในการรู้จักบริหารจิต เนี่ยรู้จักกำหนดว่าอะไรเป็น บุญอะไรเป็นบาป จะป้องกันจะปล่อยวาง อารมณ์ที่อยู่ฝ่ายบาปอย่างไร จะจะสร้างจะบำรุง จะพัฒนา อารมณ์ฝ่าย บุญฝ่ายกุศล อย่างไร ถ้าไม่ภาวนา ไม่มุ่งต่องานนี้โดยเฉพาะ จะได้อาจจะได้บ้างเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นกระท่อนกระแทนไม่เป็นระบบ ในการ การภาวนาจึงเป็นการ แสดงความจริงใจในการรับผิดชอบต่อคุณภาพชีวิตของตน เพราะว่าเรา มีศักยภาพมีความสามารถ ในการละในการบำเพ็ญ อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ถ้าเราไม่ทำ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่ทำถูกวิธี ก็คงไม่ได้ผลเท่าที่ควร ฉะนั้นการภาวนาไม่ใช่ว่า เราภาวนาเรา เราทำอะไรสักอย่างเพื่อจะได้ผลอะไรสักอย่าง เหมือนเราทำงานทั้งโลก ในการภาวนาคือการเรียนรู้ คือการศึกษา ทำให้มีปัญญาทำให้มีความ สามารถ ภายใน นั้นสิ่งแรกที่เรียกว่าข้อแรกที่เรามีโอกาสได้ศึกษา ก็คือใน ในการหาความพอดี ระหว่างความ เพียรความตั้งใจ กับความผ่อนคลาย โดยปกติคนเราเวลาตั้งอกตั้งใจจะเครียดจะไม่ผ่อนคลาย เวลาผ่อนคลาย ก็มักจะประมาท ไม่มีความเพียร แต่ในการภาวนาจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะศึกษา ในเรื่องการทำความเพียรอย่างผ่อนคลาย จะมีความ ตั้งใจและความผ่อนคลาย อยู่ใน หน้าที่สมานสามัคคีกัน เสริม พลังซึ่งกันและกัน ส่วนอิริยาบถนั้น อิริยาบถต้อง มีทั้งมีทั้งความเพียรความผ่อนคลาย ปรากฏ ในส่วนของกายเราอาจจะแบ่งส่วนได้ว่า ความเพียรความตั้งอกตั้งใจอยู่ที่กระดูกสันหลัง แล้วก็อยู่ที่ศีรษะ ส่วนส่วนนี้ เราตั้งใจให้ตรง แต่ไม่ถึงกับเกร็ง เนี่ยเป็น ที่กำหนด ในระหว่างการภาวนา กลับมาเช็คกลับมาสำรวจเป็นครั้งคราวว่ายังนั่งตัวตรงไหม ไม่ ไม่ก้มหน้า ศีรษะก็ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาให้ตรงๆ อาจจะทำในใจเหมือนกับว่า มีเชือกเล็กๆดึงศีรษะ จากกระหม่อมไปสู่เพดาน ส่วนอื่นของกาย แล้วก็ผ่อนคลาย นี่ความตั้งใจและความผ่อนคลาย อยู่ด้วยกัน อย่างเป็นมิตรกันอยู่ในกาย วิชาชีวิตอีกข้อหนึ่งที่เรามีโอกาสศึกษา ในระหว่างการภาวนา คือการ รับผิดชอบและการบริหารการพัฒนา แรงดลบันดาลใจ แรงดลบันดาลใจนี้ มีทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล ถ้าเป็นกุศล เราก็เรียกว่าฉันทะ หรือธรรมฉันทะ ถ้าเป็นอกุศล ก็เรียกว่า ตัณหา นั้นในการทำงานไม่ว่าทั้งโลกทั้งธรรม เราต้องการให้แรงดลบันดาลใจอยู่ฝ่าย ฉันทะคือฝ่ายกุศลให้มากที่สุด ถ้าอยู่ฝ่ายตัณหา ให้น้อยที่สุด และในการภาวนาก็เป็นได้ทั้งสองเหมือนกัน นั้นเรา ต้องฝึกให้ แรงดลบันดาลใจ เป็น แรงที่ประกอบด้วย บุญกุศล เกิดจากวิชาความรู้ความเข้าใจ ตามความเป็นจริง ระดับพื้นฐาน ถ้าเป็นตัณหา ก็อย่างว่าอยาก อยาก ลบอยากหนีจากปัญหาในชีวิตอยากไปอยู่ในโลกหนึ่งอีกภพภูมิหนึ่ง อยากได้ อะไรสักอย่าง เป็นรางวัล ของการภาวนา ส่วนฉันทะ ก็ต้องการ เจริญตามรอย ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย อยากฝึก ตามรอยผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยากฝึกหัดอยาก ชำระ จิตใจ ของตน ไปเรื่อยๆโดยให้ความ สำคัญ ความเคารพ ความใส่ใจ กับทุกวินาทีของการภาวนา นั้นเรามักจะมองว่ามรรคนำไปสู่ผล แต่เรามองอีก แง่หนึ่งก็คือการเจริญมรรคอย่างถูกต้อง นั่นแหละคือผล มรรคถูกต้องคือผล แต่เราพยายามให้การ เจริญด้วยมรรค ให้ถูกต้องที่สุด ดันฉันทะ ก็จะปรากฏในลักษณะความกระตือรือร้น ความพอใจ ในการภาวนา ความสันโดษ ในทางอารมณ์ ก็ไม่ใช่ ว่าจิตคอยแต่จะ หยิบ ความจำความ คิดจินตนาการอะไรต่างๆมา เป็นเครื่องบันเทิง ใจ ภายใน แต่เราคิดเราพิจารณา ไปในทางที่ทำให้เกิดความพอใจ กับปัจจุบัน พอใจกับลมหายใจเข้า พอใจกับลมหายใจออก ระยะเวลา ในการภาวนาจึง นับเป็นนาทีนับเป็นชั่วโมง ไม่ค่อยถูก จริงๆระยะเวลาของการภาวนาก็คือหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ต้องการให้ รับรู้ต่อลมหายใจ อย่างถูกต้อง ในทางที่กิเลสไม่เกิด ในทางที่มีสติมีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัว มีอัตตาปิความเพียร ที่พอดี ไม่ดึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไป ในเบื้องต้นของการภาวนาโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่ ชำนาญ ก็ยังไม่ต้อง กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งของกาย ให้รู้สึกลมหายใจ ในทุกส่วนของกาย ตั้งแต่ว่าหายใจเข้า ก็นึกว่าเข้า หายใจออก นึกว่าออก หายใจเข้ารู้ว่าเข้า หายใจออกรู้ว่าออก แบบสบายๆ นี่คือหายใจเข้า นี่คือหายใจออก นี่คืออาการของร่างกายที่หายใจออกเข้า นี่คืออาการต่างๆของร่างกายที่ปรากฏ ในระหว่าง การหายใจออก เราสังเกตเรารับรู้ ต่อ สิ่งต่างๆที่ปรากฏในกายพร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก เมื่อจิตใจเรายอมรับในงานพอใจกับงานคือการอยู่กับลมหายใจในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไม่ วุ่นวายจน เกินไป ขั้นตอนที่สองคือน้อมจิต ไปกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย ควรจะเป็นจุดที่การสัมผัส ของลมหายใจ ชัดที่สุด สบายที่สุด และเรารับรู้ต่อการสัมผัส ตรงจุดนั้น อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ดึงลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก เสร็จแล้วก็ตั้งต้นใหม่ หนึ่งลมหายใจเข้า หนึ่งลมหายใจออก การภาวนาไม่ใช่การเพ่ง ถ้าเพ่งจิตจะ แข็งจะทื่อซึ่ง ไม่ใช่ อาการ ของจิตที่กำลังเจริญในมรรค ระหว่างการภาวนา ไว้สังเกต ว่า ถ้าถ้าจิตเผลอ ว่ามีมีแพทเทิร์นไหมก็คือสังเกตได้ไหมว่า มักจะเกิดขึ้น ในช่วงหายใจเข้า และช่วงหายใจออก สำหรับคนเราส่วนใหญ่ ช่วงที่อันตรายคือตอนปลายของลมหายใจออก ถ้าเป็นเช่นนั้น เราเพิ่มสติ ในเวลานั้นเป็นพิเศษ ในช่วงสั้นๆ ที่ไม่มีลมหายใจเข้าออกระหว่าง ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก ลมหายใจออกกับลมหายใจเข้า อย่าให้ เผลอ ในเวลานั้น ถ้าจิตมีสติ กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ได้โดยไม่เผลอ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น พร้อมกับสติ เป็นความรู้สึกสบาย ความรู้สึกปกติสุข ถ้าเราสังเกตได้จะทำให้มีกำลังใจ ภาวนาต่อไป จะเป็นการ ยืนยัน เป็นการพิสูจน์ ว่าจิตมีสติอยู่ในปัจจุบัน ก็มีความสุขได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าความสุขนั้นไม่ใช่เป้าหมายของการภาวนา เราต้องยอมรับว่าถ้าจิตมีความสุข หรือเห็นความสุขที่เกิดขึ้นได้จากการภาวนา จะ ไม่ สงสัยไปทางใน อดีตอนาคต เพื่อหาสิ่งบันเทิง เพราะมีความสุขอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือ ภาวะตื่นรู้ ซึ่งเป็นหัวใจ ของการภาวนา เรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาทีเดียวก็ ก็คงไม่ผิดเพราะว่าคำว่าพุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่เรา อีกสำนวนหนึ่งว่าตื่นรู้ ตราบใดที่ความรู้สึกตื่นรู้ อย่างปรากฏอยู่ จิตใจของเราก็ถูก ถูกทาง ความตื่นรู้ จางไปหรือหายไปเมื่อไหร่ เรียกว่าเราหลงทางเสียแล้ว ถ้าจิตใจยังไม่ค่อย ชินไม่ค่อยพร้อม ที่จะอยู่กับการสัมผัส ของลมหายใจ ล้วนๆเราอาจจะใช้ กุศโลบายเช่น การบริกรรมพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ มาเสริม เสริมพลังสติ เราจะนับ <coughs> นับลมหายใจ นี่ก็คือการนับและการ บริกรรม เป็นอุบาย ให้จิตใจได้มีโอกาสมาสนิทสนมกับลมหายใจในทางที่ พอดีถูกต้อง